ว้า
สวัสดีครับกลับมาพวกเราสองคนอีกครั้งนะฮะกับรายการ
ครับ
Pronto Denim Super Review Show ครับผม
ครับผม
แล้วตอนนี้ฮะเราจะมา review อะไรกันดีครับพี่อยู่นอกบรรยากาศอีกแล้ว
สัปดาห์นี้มีสินค้าเข้ามากมาย
อะไรฮะ
น่าสนใจเยอะแยะแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเราต้องมานั่งด้วย
อะไรฮะ
รู้ไหมว่าวันนี้มันอะไรครับ
วันนี้อะครับเอ่อวันนี้วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสองปีสองพันสิบสามคือสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ครับ
ผมทายถูกใช่ไหมฮะ
รู้ไหมครับว่ามันต้องใช้เวลากว่ากี่พันปีไม่รู้ถึงจะมาบรรจบแบบนี้ได้นะฮะ
กี่พันปีฮะ
นั่นน่ะสิครับนั่นน่ะสิครับมันก็นานๆทีปีหนถือว่าเป็นโอกาสพิเศษครับ
เข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้เราจะมา review อะไรฮะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมรู้สึกว่า มัน
ทำไมฮะ
เหนอะๆ และ
ไม่ต้องฮะ
เหตุการณ์นี้ผมว่าต้องเคยเกิดขึ้นกับเพื่อนๆแน่เลยนะครับ
ไม่ต้องซีเรียสครับวันนี้ผมมีแนะนำวิธีที่จะทำความสะอาด
ไงฮะใช้ได้เลยป่ะทิ้งเลยป่ะเนี่ย
ใช้ได้ ไม่ต้องทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งเก็บไว้ก่อน
เหรอฮะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะทำความสะอาดยังไงครับ
ไปเลยครับ โอ้โหแย่เลยเนี่ยเปิดขนาดนี้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมมีวิธี
แล้วมันฝังลึกเลยเนี่ย
ก็ค่อนข้างแน่นนะฮะเดี๋ยวยังไงมาลองวิธีแรกกันเลยดีกว่า
ไงครับ
มา ครับก็ง่ายๆนะฮะเพียงคุณมีน้ำแข็งนะครับหาได้ทั่วไปครับแล้วก็ผ้าขนหนูหนึ่งชิ้นนะครับ นี่เลยมา เอาผ้าขนหนูนะครับมาห่อน้ำแข็งไว้ ให้มันแบบ ชุ่มชื่นสักนิดนึงนะครับ พอรู้สึกว่าเริ่มเย็นแล้วเนี่ย อ่ะ ถูเลย ครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันเย็นได้ที่ก่อน ก็คือรอให้หมากฝรั่งมันแข็งตัวนิดนึงนะครับ นี่ฮะ มันก็จะออกนะครับ
อ้าวแล้วไอ้พวกเศษนะครับ
อ่า ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องใช้ พวกของแหลมๆ มีดหรือไม้จิ้มฟันอะไรอย่างเงี้ยแคะออกนะครับ
มีดเลยครับ
มีดก็ได้ครับ ถ้ามั่นใจถ้ามั่นใจพอนะฮะ
ขาดไหมครับ น้ำแข็งแค่นี้ก็สามารถทำให้มันออกมาได้แล้วนะครับ
เนี่ยฮะ ก็จะออกประมาณนึงนะฮะ นอกจากน้ำแข็งที่ใช้ได้แล้วนะฮะ ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ใช้ได้เช่นเดียวกันก็คือน้ำส้มสายชูนะครับ มีอยู่ในครัวทั่วบ้านทั่วเมืองครับ
ยี่ห้ออะไรก็ได้
ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ก็
ที่คุณเล่นของแพงไงเนี่ย
ทำไมฮะ ก็ชุบ
Golden Mountain
ชุบกับนี่ผ้าขนหนูแล้วก็มาถูนะครับ
แต่ผมว่าอันนี้ work
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าสารอะเบเรสเรออเรสเรคาร์บอนไดออกไซด์ใน
มันใช่หรือเปล่า มันใช่หรือเปล่าครับ
อ๋อ
นี่ฮะ เกือบหมดแล้วครับ ประมาณนึง ยังรู้สึกไม่หนำใจก็นี่ฮะ น้ำแข็งต่อสักรอบนึง
คือยังไงก็ได้ครับขอให้มันออกอะ
อ่า
และไอ้ไหนซอกๆอะฮะ
ก็แคะสิครับ แหม มีไม้จิ้มฟันก็แคะไป มันก็ออกนะฮะ ทำเป็นเล่น เออ เช็ดเช็ดหน่อยก็ออกแล้วนะครับ
นี่คร่าวๆฮะ
ฮะคร่าวๆใช่ใช้เวลากับมันนิดนึง
ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันออกให้หมดก็นั่งทำไปฮะเรา ใช่ฮะ
จริงๆ ถ้าใช้น้ำแข็งเนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงขนาดซัก แต่ว่าถ้าเป็น อ่า น้ำส้มสายชูเนี่ย กลิ่นมันจะติดก็แนะนำให้ซักดีกว่า
แช่ได้ไหมฮะ
แช่ก็ได้ อ่า นะฮะ ครับ ก็เรียบร้อยกันไปนะฮะ สำหรับการเอาหมากฝรั่งออกจากกางเกงยีนนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร สามารถทำกันได้ทุกคน
แต่พูดจริงนะผมแค้นมากเลยอะทำไมมันถึงมาแปะไว้ตรงนี้ถังขยะอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยเป็นความเป็นความมักง่ายครับ เป็นความมักง่ายของคนเรา
ถังขยะมันอยู่แค่ตรงนี้เองนะ
ใช่ไม่ยอมทิ้งนะฮะ เอามาป้ายตามพื้นนะฮะ
เอา เฮ้ยเหวง แกบอกว่าจะเอาหมากฝรั่งมาแปะไว้ตรงเนี้ย
ใช่แล้วไงพี่ เอาอีกปะล่ะ
อ้าว
โอ้โห